ก็พยายามนั่ง โดยทำความรู้สึกอยู่ที่กาย กายของเรา ที่ท่านตรัสว่ากายคตาสติ กายของเรา จะเป็นธาตุลม ก็ได้ จะเป็นธาตุดิน รู้การขยับเคลื่อนไหว ของกายที่เป็นธาตุดิน ก็ได้ ประเด็นที่ควร เฝ้าระวังก็คือ ถ้าจิต หลุดออกจากกายไป ให้ รีบรู้ตัว แล้วสร้างสติ คือความระลึกได้ นำกลับเข้ามาในกายเหมือนเดิม วิธีที่ ท่านทรงแนะนำ อีกวิธีหนึ่งก็คือการ เจริญสัมมาสังกัปปะ มรรคมีองค์แปดในข้อที่สอง ด้วยการฝึก ทิ้งความคิด ใน ทางกาม ทางพยาบาท และทางเบียดเบียน สามความคิดนี้ ถ้าเกิดขึ้นมาในใจ แล้วเรา ทิ้ง ทำให้สิ้นสุดไป ทำให้หมดไป จากใจ ชื่อว่าเราทำความเพียร อยู่ตลอดเวลา ท่านบอกภิกษุ แม้นอนตื่นอยู่ แต่ถ้าเธอนั้น ทิ้งความคิดในทางกามพยาบาทเบียดเบียน อยู่ตลอดเวลาก็ชื่อว่า ภิกษุนั้น ทำความเพียรอยู่ตลอดเวลา จึงว่าเป็นมรรควิธีที่ น่าจะเหมาะสมกับ ความเป็นฆราวาสของเรา ที่ไม่จำกัดเวลาสถานที่ เราจะทำที่ไหนก็ได้จะทำเมื่อไหร่ก็ได้ เป็นแต่เพียงการทำในใจของเรา ด้วยการละ ความคิด ในทางกามในทางพยาบาท ในทางเบียดเบียนออกไป เมื่อทิ้งความคิดทั้งสามนี้แล้ว กลับมารู้อยู่กับอะไร ก็ให้กลับมารู้อยู่กับกายของเรา รู้อยู่กับความเป็นปัจจุบัน ถ้าเราทำกิจการงานใดอยู่ ก็ให้รู้ในกิจการงานนั้นๆ ผู้ใดมาเจริญซึ่งสัมมาสังกัปปะ ทิ้งความคิดทั้งสามที่เป็นอกุศลนี้ ความเห็นของเขา ท่านตรัสว่าเป็นสัมมาทิฏฐิ ความเพียรของเขา ชื่อว่าเป็นสัมมาวายามะ สติที่เขาคอย ระลึก ได้ถึงตรงนี้ชื่อว่าเป็นสัมมาสติ ความตั้งใจมั่นของเขา ชื่อว่าเป็นสัมมาสมาธิ ผู้เจ้าบอกว่าอาชีวะของเขานั้น บริสุทธิ์แล้วมาแต่เดิม เมื่อใจมันไม่มีความผิดอะไร กายวาจาก็ไม่มีความผิด บุคคลนั้นชื่อว่า เจริญซึ่งมรรคมีองค์แปด อย่างสมบูรณ์บริบูรณ์ นี่เพียงเราหยิบมรรคองค์เดียวขึ้นมาทำ มรรคองค์อื่นๆเท่ากับถูกทำขึ้นมาพร้อมๆกัน ด้วยอาการอย่างนี้ ตัวมรรคมีองค์แปดเป็นข้อปฏิบัติ ที่สามารถนำไปปฏิบัติได้เลย เป็นข้อปฏิบัติที่เป็นไป เพื่อความพ้นทุกข์ ทุกข์จากความแก่ความเจ็บและความตาย เป็นข้อปฏิบัติที่เป็นไปเพื่อ มรรคผลนิพพาน เวลาเรานึกอยากจะปฏิบัติ น่าจะนึกถึง อริยมรรคมีองค์แปด เป็นอันดับแรก และพยายามหยิบ มรรคองค์ใดองค์หนึ่ง ขึ้นมาทำ ขึ้นมาฝึกหัดปฏิบัติ เดินตามนั้น ชื่อว่าปฏิบัติตรงทางที่พระองค์ตรัสสอนเอาไว้ ความตั้งใจของเราให้ตั้งใจพอดีพอดี นึกถึงที่ พระผู้มีพระภาคเจ้าทรง ตรัสไว้ว่า เปรียบเหมือนการจับนก จับแน่นไป นกก็ตาย จับหลวมไป นกก็บินหลุดหนีไป ก็ต้องจับพอดีพอดี สมาธิจึงจะเกิดขึ้น เมื่อมีสติ อันตนเข้าไปตั้งไว้ ดีแล้วในกาย ท่านตรัสต่อว่าให้ เห็นการเกิดดับในภายใน มีอะไรเกิดบ้างดับบ้าง ให้ ให้รู้จัก เป็นผู้เฝ้าดูอยู่เฉยๆ ไม่ต้องปรุงแต่งอะไรขึ้นมา